ที่อาคารพิพิธภัณฑ์การสาธารณสุขและการแพทย์ไทยเรือนไทย สวนสมุนไพรเทวเวชรมณี กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพิธีเปิดวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทย โดยมีนายแพทย์ศักดาอัลภาชน์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกคณะผู้บริหารและภาคีเครือข่ายเข้าร่วม โดยกล่าวว่าการยกระดับภูมิปัญญาไทยการนวดไทยเป็นหนึ่งในนโยบายเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจสุขภาพ สู่ Medical and Wellness ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยจะเป็นแหล่งผลิตและพัฒนาบุคลากรให้เป็นหมอนวดไทยที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง เจ็ด กลุ่มอาการได้แก่กลุ่มปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดโรคหัวไหล่ติด โรคนิ้วล็อกภาวะกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทปวดสลักเพชร หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอัมพฤกษ์อัมพาตและอาการปวดเข่า โดยเมื่อผ่านการประเมินเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางแล้วมีโอกาสที่จะได้เพิ่มค่าตอบแทนที่มากขึ้น ช่วยยกระดับอาชีพคุณภาพมาตรฐานและภาพลักษณ์ของการนวดไทย สร้างความเชื่อมั่นในการดูแลสุขภาพด้วยการนวดไทยให้เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ